สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะ วันนี้สาวภูไทกับพ่อบ้านปล่อยวัวออกนอกคอกนะคะ ไม่ได้ปล่อยออก2วันแล้วค่ะทุกคน วันนี้จะปล่อยออกริมเล็มหญ้านะคะ ไปลงกินทางเตอร์พู มาโมงมาละกลางนะ ค่ายเป็นอยู่บ่ล่ะ มันคือมีข่ายอ่ะบอกมันกือนุ่งเลยเหรอ ก็ข่ายอยู่ข่ายอยู่ ไปไปลงกับหมูไป นี่ก็ลงที่ประจำค่ะทุกคน ริมสระค่ะ ช่วงนี้ก็จะสบายหน่อย <laughs> เหลือน้อยค่ะทุกคน ปกติจะ5-6ตัวนะคะ ตอนนี้เหลือ3ตัวนะคะทุกคนค่ะ ก็จะปล่อยให้เล็มอย่างนี้แหละค่ะ เขาก็จะกินหมดทุกอย่างเลยนะคะ เป็นหญ้าเครือหรือว่าเป็นผักกระเฉดน้ำนะคะ ก็จะกินชอบมากนะคะ สำหรับแม่บัวคำบัวคูณเนาะ จะเล็มกินอย่างนี้นะคะทุกคน เขาจะกินไม่เกลี้ยงนะคะ วัวจะไม่เหมือนควายตรงที่เขาไม่ค่อยจะกินเกลี้ยงสักเท่าไหร่นะคะ เขาจะกินแบบ ไปเรื่อยๆนะคะ ชอบเดินนะคะทุกคน สาวผู้ไทยก็จะปล่อยออกอย่างนี้นะคะ บางครั้งก็3วันต่ออาทิตย์เนาะปล่อยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้น หรือไม่ก็ ปล่อยทุกวันนะคะ ถ้าช่วงไหนที่ไม่ได้กรีดยาง แต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะกรีดยางบ่อยนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยได้ปล่อยออกทุกวันเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า3ครั้งนะคะ หญ้าแถวนี้ก็งามๆค่ะ <laughs> คักบะหมี่ นี่ก็เป็นสมุน ผู้มาเลี้ยงวัวค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝนก็ไม่ตกมาประมาณ 5-6 วันแล้วนะคะ ทุกคน มันส้นเด้อ ตัวนี้ก็จะกินเก่งเหมือนกันค่ะ อันนี้กินไม่เลือกเลยนะคะ มันจะเป็นยอดผักกระเฉดอ่อนๆค่ะทุกคนอย่างเงี้ยเนี่ย เขาจะเล็มกินอย่างนี้แหละค่ะ มันกำลังงามนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ไม่มีใครเอาลงมาปล่อยด้วยนะคะ แถวนี้ก็คือจะมีแค่สาวผู้ไทยที่ปล่อยเลี้ยงวัวตามริมสระนะคะ ทางนู้นตรงหน้าเขื่อนนะคะ ก็จะเขียวมาก หญ้าจะยาวกว่าแถวนี้นะคะ เพราะว่าปกติจะปล่อยลงแค่แถวนี้เนาะ แต่ว่า ตรงหน้าเขื่อนทางนู้นก็จะยาวมากนะคะ นานๆไปทีค่ะ เพราะว่าแถวๆนี้ก็ยังมีหญ้าอยู่นะคะ นี่อย่างนี้นะคะ ทุกคนให้เขาเล็มไปเรื่อยๆเนาะ วัวเราไม่เยอะนะคะ มันก็เลย กินอิ่มไวนะคะ เพราะว่าหญ้ามันเยอะช่วงนี้นะคะทุกคน ก็ปล่อยให้เขาเดินอย่างนี้แหละค่ะ ให้เขาออกกำลังกายบ้างเนาะ อยู่แต่ในคอกมันชื้นนะคะ เขากินอิ่มแล้วเขาก็จะหากินน้ำเองนะคะ แล้วก็นอนค่ะทุกคนค่ะ เลี้ยงง่ายสบายนะคะ บางครั้งก็เราก็ผูกล่ามไว้ค่ะ แล้วก็เราก็ไปทำงานอย่างอื่นนะคะ แต่ถ้าวันไหนพ่อบ้านแกไม่ได้ไปไหนแกก็จะปล่อยให้เขาเดินแล้วไม่ต้องล่ามค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเลี้ยงวัวในคอกของสาวภูไทนะคะ ปล่อยแบบนี้ก็เป็น อีกแบบนึงเนาะสำหรับบางท่านที่มีพื้นที่นะคะเขาก็ปล่อย เลี้ยงหาเล็มแบบนี้เหมือนกันนะทุกคนในเมื่อเรามีหญ้าฟรีเนาะมันก็จะช่วยลดต้นทุนของเราได้นะคะแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงใส่หัวอาหารนะคะ หรือว่า เป็นพวกมันหมักอะไรเงี้ยมันก็ยังมีต้นทุนอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นหญ้าเนี่ย มันค่อนข้างที่จะถูกนะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้แค่สมมติว่าเราไปเกี่ยวเราไปตัดเราก็จะได้เสียแค่ค่าน้ำมันเครื่องตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ถ้าเราซื้อพวกมันหมักอะไรเงี้ยเราก็มีค่าใช้จ่ายหลายอย่างเนาะ สาวภูไทก็ไม่ได้ลงทุนเยอะแบบนั้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้เลี้ยงขุนแบบนั้นเต็มที่เนาะเลี้ยงเป็นวัวไล่ทุ่งมากกว่านะคะ ทุกคนปล่อยเดินเล็มหญ้าแบบธรรมชาติอย่างนี้แหละค่ะ เขาก็กินเก่งนะคะ กินเก่งทุกตัวค่ะ แล้วก็โชคดีที่เขาไม่ค่อยดื้อนะคะ ก็คือเขาจะอยู่อย่างนี้แหละค่ะ กินอิ่มแล้วเขาก็จะนอนไปเองนะคะ โอ้ยแมงเลือดนะพอ สีดเสือกับมันมีอันนั้นบ่มันมีหญ้าบ่ หญ้างามๆเลยค่ะทุกคน
มันอยู่สิ
จับเสือไว้ พ่อบ้านก็จะฉีดเป็นสเปรย์นะคะ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้กันแมลงดูดเลือดนะคะ หรือว่าแมลงวันเนาะแต่ว่างัวคอกเรามันยังไม่ชินนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะหนีเนาะแต่ถ้าสมมติว่าฉีดได้นี่ก็คือป้องกันได้ในระดับหนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่านี่แหละมันไม่ค่อยอยากจะให้เราฉีดเวลาเราเดินเข้าไปใกล้มันก็จะเดินหนีนะทุกคน
ไปแหละ ไปเอฟโล
หากินหญ้าเฮียขึ้นหายบ่ มาเด้อคุณ อ้าวเล็มเลยตามอัธยาศัยเห็นไหมคะเขาจะไม่กินเกลี้ยงนะทุกคนเขาก็จะเล็มๆแล้วเขาก็จะเดินอย่างนี้นะคะถ้าเราไม่ล่ามเนี่ย มันก็จะเดินอย่างนี้นะคะรอบสระเลยแต่ว่าส่วนใหญ่พ่อบ้านเขาจะล่ามไว้นะให้เดินสักนิดนึงแล้วก็ล่ามไว้ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้แดดก็ค่อนข้างที่จะร้อนค่ะ เนี่ยถ้าเป็นวัวชาโลเล่นะคะ เลี้ยงง่ายมากค่ะทุกคนกินอยู่กับที่แทบไม่ไปไหนเลยนะคะ แต่ก่อนคุณตาเลี้ยงก็เลี้ยงอย่างนี้แหละค่ะทุกคน บางครั้งก็ปล่อยลงริมสระอย่างนี้บ้างนะคะ บางครั้งก็ปล่อยขึ้นเขานะคะ แต่ว่าตอนคุณตาเลี้ยงมันเยอะเนาะ อันนี้สาวภูไทเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงเองค่ะ ก็เลยยังมีวัวน้อยอยู่นะ ปล่อยแถวๆพื้นที่แถวๆใกล้ๆเถียงก็อยู่ได้แล้วนะคะทุกคน อันนั้นลงน้ำไปแล้วค่ะ ลงหากินผักกระเฉดน้ำค่ะ ก็ท่านใดที่ยังเลี้ยงวัวอยู่นะคะ ช่วงนี้นะมีวิธีการลดต้นทุนยังไงบ้างนะคะทุกคนสำหรับการเลี้ยงวัวนะ เพราะว่าวัวก็ค่อนข้างจะถูกนะคะ ช่วงนี้บางคนก็ซื้อยังมีการซื้อเข้าอยู่นะคะ เพราะว่าราคาวัวมันถูกมากๆเนาะ เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะคะ ก็มีบางคนก็ซื้อตุนไว้ก็มีนะคะ บางคนก็ขายเทออกก็มีค่ะทุกคนหลายคนหลายความคิดนะคะ แต่สาวภูไทก็มีขายออกบ้างนะคะ ก็คือแม่สีนวลกับเจ้าทองนะคะที่สาวภูไทขายออกเนาะ แล้วก็มีเจ้าเพิ่มนะคะที่เพิ่งขายไปปีนี้นะคะ แต่ว่า3ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่อยู่ตัวแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะเลี้ยง3ตัวนี้นะท้อง2ตัวแล้วก็เหลือแค่ตัวนี้เป็นตัวแม่สาวนะคะ รอลุ้นต่อไปว่าจะเป็นสัตว์ตอนไหนนะตอนนี้ยังเล็กๆเด็กๆอยู่นะคะทุกคน ว่าจะเอาชาโลเล่เหมือนกันนี่แหละค่ะ มาผสมนะคะทับจริงเนาะ ผสมจริงนะคะ สาวภูไท ยังไม่เคยผสมเทียมเลยนะคะ ตั้งแต่ เลี้ยงวัวมานะก็คือหาพ่อพันธุ์ที่เป็นตัวที่พร้อมจะผสมจริงมาผสมนะคะ ยังไม่เคยผสมเทียมสักทีนะทุกคน เพราะว่าก็หลายๆคนเขาก็บอกมานะบางคนก็บอกว่าถ้าผสมหลอดผสมเทียมลูกสวยนะคะแต่บางคนก็บอกว่า ลูกอาจจะไม่ตรงปกนะคะทุกคนแบบหมายถึง พ่อพันธุ์อาจจะแดง แต่ว่าพอผสมลูกออกมาลูกแบบเป็นด่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสาวภูไทก็เลยยังไม่มั่นใจเนาะเพิ่งจะหัดเลี้ยงนะคะก็เลยเลือกที่จะผสมตัวมากกว่านะคะ ก็สำหรับท่านที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องสาวภูไทชาวสวนด้วยนะคะ ท่านใดที่เลี้ยงวัวแล้วผสมแบบไหนนะคะ ได้ผลดีนะคะ ผสมแบบตัวหรือผสมหลอดนะคะ ก็สามารถแนะนำสาวภูไทเข้ามาได้นะคะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ